สวัสดีครับผมเซลล์เก่งประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะครับวันนี้จะมานำเสนอ Toyota Yaris 1.2 J 2019 ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวปี 2019 สีขาวตัว J นะครับผม ตัว J นะครับมันจะ เป็นล้อกระทะนะครับทางเราใส่ล้อแม็กให้ยางใหม่ แล้วก็ยางใหม่ให้นะครับเป็นปี 2023 เลยนะครับแล้วก็แม็กนะครับแม็กใหม่เลยครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับผมเป็นตัว5ประตูนะครับผมเป็นปี 2019 นะครับ ก็เดี๋ยวเดินดูรอบรถกันก่อนนะครับ รถคันนี้ เป็นป้ายกรุงเทพนะครับรถจากกรุงเทพผู้หญิงใช้นะครับใช้น้อยมากนะครับใช้ประมาณ 50,000 กว่าโลนะครับเดี๋ยวคอยดูเลขไมล์อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวขอดูภายนอกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัว5ประตูนะครับกว้างนะครับข้างหลังแล้วก็พับเบาะได้นะครับบรรทุกได้นะครับ บรรทุกพวกกล่องพวกสัมภาระพวกกระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้สะดวกครับเบาะพับได้นะครับผมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นสีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานเลยก็เหลือแค่ขัดสีรอบคันนะครับ โอเคฟิล์มเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผม โอเคครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 53,534 กิโลเมตรนะครับผมใช้น้อยมากนะครับผม รถประมาณ5ปีเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับตัวนี้ พับเบาะได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองพับเบาะให้ดูนะครับ นี่ฮะ โอเคเบาะพับได้นะครับเบาะพับแล้วก็กว้างนะครับภายในกว้างนะครับดูจากด้านหลังกว้าง พวกใส่กล่องพวกขายของออนไลน์พวกเนี้ยกระเป๋าเดินทางอย่างเงี้ย สะดวกมากครับคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับเป็น รุ่นประหยัดนะครับผมตัวใหม่ นะครับด้านหน้าเดิมทั้งคันนะครับรถคันนี้เดิมทั้งคันเดิมโรงงานนะครับมีพวกตะเข็บหน้าซ้ายขวานะครับน็อตยังไม่ขยับนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานครับผม เครื่องยนต์ก็เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คสภาพทั่วไปแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับอีกรอบหนึ่งคันนี้ Toyota Yaris 1.2 J นะครับปี 2019 ราคาอยู่ที่ 378,000 บาทนะครับก็คันนี้เดี๋ยวให้รับรถเลยอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับวันรับรถจ่าย 2,500 บาทจบเลยนะครับฟรี ทุกกรณีนะครับจ่ายรับรถ 2,500 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของ ค่างวดนะครับถ้าฟรีดาวน์ก็อยู่ประมาณ 6,800 นะครับประมาณ 6,800 บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับอยู่ สูงสุด 7 ปีครับ84 งวดครับผมโอเคท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เซลล์เก่งนะครับเบอร์โทรศัพท์ 063-027-7101 ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ